สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ทริปนี้เรามีโอกาสได้มาร่วมงานบุญ ร่วมงานสักการะพระบรมสารีริกธาตุณ วัดหาดใหญ่ใน อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเราครับ ถือว่าเป็นวันดีสีมงคลที่ได้มีโอกาส งานก็จะมีแล้วก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน หกแปดนี้นะครับ
ก็จะมาร่วมทำบุญประจำ
ขอเรียนเชิญทุกท่านทุกคน
วันเกิดของเรานะครับ
นะครับที่มีโอกาส
วันอาทิตย์
อยู่ละแวกใกล้เคียงในจังหวัด
อนุโมทนาสาธุนะครับ
สงขลา แล้วก็ ทั่วประเทศไทยเราเลยนะครับ มีโอกาสถ้าได้ยินข่าวถ้าได้เห็นข่าวแล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ เป็น อีกสักครั้งที่เรามีโอกาสได้มากราบสักการะ รำลึกถึงคุณงามความดีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ของพระบรมศาสดาของ อ่าโลกเรานะครับ เรียนเชิญนะครับ ก็ไปติดตามบรรยากาศชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงสวยงามแค่ไหน เอาบุญมาฝากทุกคนนะครับ ขอทุกคนมีความสุขทุกผู้ทุกนามด้วยเถิด ทุกคนเราก็จะเอาพานพุ่ม ดอกไม้ขึ้นไปสักการะ พระบรมสารีริกธาตุด้านบนกันนะครับ โอเค ไปแล้วครับ เราก็จะขึ้นไปด้านบนกันนะครับ โอ้เป็นครั้งแรกที่เราเข้ามาภายในศาลาการประเรียน ของวัด หาดใหญ่ในนะครับทุกคน ใหญ่โตโอฬารมากเลยครับเป็นการพัฒนาครับเป็นไม้ ทั้งหลังเลยครับทุกคนเนี่ย บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ
สังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณะคมนังนิติตัง ปานาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉา จาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สิเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สิเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สิเลนะนิพุติยันต
สาธุ
ิ ตัสมาสีลังวิโส ทาเย
สาธุ น้องๆที่หนังสือนะคะ เก้าสิบเก้านะคะ
เป็นสิ่งสูงสุด ในทางพระพุทธศาสนา เมื่อเรารู้ว่าพระพุทธเจ้ามีคุณ เป็น บุคคลที่มีคุณแก่เราเป็นบุคคลที่ควรบูชา ไปในที่ชั่ว บุคคลญาติโยมที่มาสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติตามฟังเทศน์ฟังธรรม ธรรมะย่อมรักษาผู้ปฏิบัติไม่ให้ตกไปในที่ชั่วนั่นคือคุณของพระธรรม แต่เวลาพระเทศน์พระอบรมโยนสอนเด็ก พระสอนเด็กอบรมเด็กอบรมโยนสวดมนต์ไหว้พระทุกเช้าค่ำไม่มีข่าว ไม่ออก ตรงนี้ก็เพื่อที่จะพิสูจน์ ศรัทธาของโยมพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกา ว่ามีความมั่นแน่นไหม มีความคลอนแคลงในพระพุทธศาสนาไหมเมื่อเห็นพระไม่ดีออกข่าวเจ็ดวันสิบห้าวันทั้งเดือน พระพุทธและก็พระธรรม อาตมาก็เลยถามว่าทำไมนับถือพระพุทธ แล้วก็พระธรรม พระอาจารย์ก็ดูข่าวช่วงนี้ดิ พระองค์นั้นเป็นอย่างนี้พระองค์นี้เป็นอย่างนั้น จนทำให้หนูนี่ไม่อยากศรัทธา ไม่อยากจะเคารพ ไม่อยากจะกราบไหว้พระสงฆ์ เพราะเห็นข่าวเรื่องมันหดหู่เกิดความไม่สบายกายเกิดฉะนั้นสาวก ผู้ที่บวชมาภายหลังไม่สามารถที่เป็นศาสดาได้แต่เป็นเพียงแค่ผู้นำทางจิตใจ พระสงฆ์เหล่านั้นก็นำมาสอนมาเทศมาบอกมาแนะแก่ญาติโยมพุทธบริษัทที่เรียกว่าอุบาสก และก็อุบาสิกา เพราะฉะนั้นนี่ สาวกผู้ปฏิบัติดี โยมก็ดูนะ พระสงฆ์รูปไหนปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมของพระพุทธเจ้าและปฏิบัติเพื่อให้ญาติโยมสามารถกราบไหว้ได้สนิทใจนั่นแหละเป็นสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระบาลีในเบื้องต้นว่าปูชาจะปูชนียานังเป็นอาทิ ว่าการบูชานั้นมีสองส่วนหนึ่งอามิสบูชา อามิสบูชาที่เรามานำดอกไม้ธูปเทียนมาสักการะบูชาเรียกว่า อามิสบูชา ส่วนที่สองปฏิบัติบูชาตรงนี้แหละโยม การปฏิบัติบูชาตรงนี้แหละ เราจะนั่งใกล้พระรัตนตรัยได้ไม่ได้ อยู่ที่การปฏิบัติบูชา การปฏิบัติบูชาหนึ่ง เคารพ สอง ยกย่อง สาม นอบน้อม ทุกวันที่เรามาสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติเราเคารพยกย่องนอบน้อมในตัวปัฏฐานตัวพยัญชนะที่เราสวดหรือไม่ เราปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานกรรมและก็ทาทั้งทาและก็กินจึงจะหาย เพราะในทางพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสัทธาเทวมนุษย์สานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายและเป็นหมอที่รักษา เป็นหมอที่รักษาญาติโยมให้หายป่วยทางจิตเรียกว่าหายทุกข์ คำว่าหายทุกข์ก็คือให้โยมนั้นได้พ้นทุกข์พระองค์ชี้ทาง เพื่อให้พ้นทุกข์บอกแนวทาง ให้โยมนั้นได้พ้นทุกข์ ให้พระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้พ้นทุกข์ นี่ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลาย มาปฏิบัติพระมาเคารพสักการะด้วยความนอบน้อม ด้วยความเคารพยกย่องนอบน้อมในคุณของพระรัตนตรัย บนศาลา การมาเรียนแห่งนี้ถือว่าความเป็นมงคลบังเกิด ขึ้นแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่าน มาประดิษฐานยี่สิบวัน ทุกวันห้าโมงเย็นตลอดจนจบและก็เวียนเทียนกลับบ้าน นี่ก็เรียกว่าเป็นมงคลภายในยี่สิบวันนี้เราก็มาปฏิบัติบูชา นี่ก็เรียกว่าเป็นการเคารพ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ที่พึ่งอย่างอื่นของข้าพเจ้าไม่มี มีแต่พระพุทธ พระธรรมและก็พระสงฆ์ เมื่อเรามีที่พึ่งแล้วเราก็ต้องเคารพ เราก็ต้องยกย่อง เราก็ต้องนอบน้อมเพราะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัม
ท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม เอาบุญมาฝากทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนพบแต่ความดีและมีความสุข แล้ว อี พี ที่สอง เราไปติดตามบรรยากาศกันต่อนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ